สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนิวโตโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ มาซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับ ผมจะสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์และความประทับใจเป็นไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
ไม่ทราบคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอครับพงศกรอุปทอง
พี่เอขออนุญาตเรียกพี่เอนะครับผมวันนี้พี่เอมาซื้อรถรุ่นอะไรเอ่ย
ครับผม CRV ครับ
CRV
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างประทับใจเป็นไงบ้างครับได้
จริงๆแล้วเนี่ยคือผมคือความรู้สึกตั้งแต่ เซลล์ต้อนรับมาเนี่ยผมว่าก็อบอุ่นนะครับคือการให้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างนะครับรวมถึงไป test รถมาเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าที่นี่คัดสรรรถก่อนที่จะนำมาจำหน่าย
ครับผม
นะครับซึ่งคือไม่ว่าไปลองดูลองอะไรทุกอย่างแล้วระบบช่วงล่างอะไรทุกอย่างเนี่ย นะก็ถือว่าคุณภาพ มากกว่า 95% นะครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ warranty หลังการขายทางร้านก็มีให้กับทางลูกค้าด้วย
มีโอ้โห เยอะมากเลยครับตั้ง2 ปีแล้วก็มีอะไรนะ24 ชั่วโมงที่จะต้องดูแลตลอดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผมมีไว้อุ่นใจกว่า
ครับผม
นะครับผม อ่ะพี่เอครับผมอยากได้พี่เอกลับมาซื้ออีกนะครับเป็นคันที่2คันที่3นะครับผมตรงนี้อยากจะถามว่าผมมีข้อผิดพลาดตรงไหนไหมมีต้องปรับปรุงตรงไหนอีกไหมครับ
จริงๆแล้วถ้าเรื่องของการบริการตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาเนี่ยนะครับตั้งแต่การต้อนรับจนอะไรเนี่ยผมว่าเรื่องของการปรับปรุงนี่ผมว่ายังไม่มีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็อยากให้ทำอยู่แบบเนี้ยกับลูกค้าทุกท่าน
ครับ
นะครับคือถ้าจะกลับมาซื้อใหม่อันนี้เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าจะแนะนำคนอื่นเพราะผมเองก็
ครับ
มีคนที่เขาซื้อที่นี่เหมือนกันแล้วเขาแนะนำมา
อ๋อครับ
นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวผมจะคือมีเพื่อนมีอะไรเขาสนใจเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมยังไงจะแนะนำมาให้
ครับขอบคุณมากครับพี่เอครับ
นะครับ ครับผมครับ
ครับผม และอย่างสุดท้ายนะพี่เอทางศูนย์รถยนต์โตโต้คาร์เนี่ยเขาจะมีการประเมินตัวผมด้วย
ครับ
นะครับผม ถ้าพี่เอมองว่าเซลล์นิวเนี่ยผ่านในมาตรฐานในสายตาของพี่เอพี่เอยกนิ้วโป้งและ บอกว่าเซลล์นิวเยี่ยม
ครับผม
นะครับผมแต่ถ้ามองว่ายังไม่ผ่านก็ say no เลย
ครับ
นะครับ เรามาลุ้นกันครับว่าพี่เอจะให้เซลล์นิวผ่านหรือเปล่านะครับผมจะให้สัญญาณ1 2 3นะครับ
ครับผม
1 2 3ครับ
เซลล์นิวเยี่ยมครับผม
ขอบคุณมากพี่เอครับ
ครับ
ในฐานะผมเป็นตัวแทนของทางโตโต้คาร์นะครับขอให้พี่เอมีความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานมีความรุ่งเรืองนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ